วยบรรยากาศดีๆแบบนี้ เหลือเวลาอีกไม่ถึง สาม นาที เราจะทำการปล่อยตัวระยะ สิบ กิโลครับ ตอนนี้เช็คเส้นทางทุกๆจุด สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวานะครับ
ออกสตาร์ทแล้วเลี้ยวขวาได้เลยนะครับสำหรับระยะ สิบกิโลนะครับนี่บรรยากาศงานวิ่งถนนสวยนะครับโรงเรียนบ้านห้วยเล็บมือกับบรรยากาศตรงนี้บอกว่าอลังการแน่นอนครับงานวิ่งถนนสวยถนนสวยจริงๆครับ
เลี้ยวขวานะครับ
สองหนึ่งไป ไปแล้วครับกับงานวิ่งถนนสวยนะครับอำเภอบุงขาโรงเรียนบ้านห้วยเล็บมือนี่
เชิญเลยครับ
น่ารักน่ารักแม่มดน้อยนะครับ ไปแล้วนะครับ
โอเคครับโชคดีครับวิ่งตรงอย่างเดียวนะครับวิ่งตรงอย่างเดียวนะครับตรงอย่างเดียวนะครับ
สู้ๆ
ไม่มีเลี้ยวนะครับไม่มีเลี้ยวนะครับไม่มีเลี้ยว ท่านนายกของเรา
เจ็ดเจ็ด ห้ากิโลสีเหลืองไปเลยครับตอนนี้ยี่สิบสองจุดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับเข้าเส้นชัยอยู่ที่ยี่สิบสองจุดสองหนึ่งครับผม
นี่ครับ
เวลาตรงกันไหมพี่ยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง
โอเคสองสาม
โอเวอร์อห้านะครับยี่สิบสองจุดสองหนึ่งสองสาม ยี่สิบสองนาทีนะครับ เนี่ย
ลงทะเบียนตรงที่จุดรับเสื้อเลยนะครับข้าวก็อยู่นู่นเลยครับ
อหนึ่ง ห้าเค ครับปีนภูเขามา
คันที่สองมาแล้วครับคันที่สองมาแล้วครับห้ากิโลสีเหลืองมาเลยครับห้ากิโลสีเหลืองนะครับ ตอนนี้เวลา ยี่สิบสามจุดหนึ่งสี่นะครับยี่สิบสามจุดหนึ่งสี่นะครับ เอ็ม สี่ศูนย์
โอเวอร์
ยี่สิบสองนะครับโอ้บีกันมากันเนี่ย เอ็ม สองศูนย์
อสองอสามนะครับ
ยี่สิบสามจุดสองสองครับเวลานะครับยี่สิบสามจุดสองสองนะครับ
อสองอสาม
อ่านิดหนึ่งนะครับ
ห้าเค นี่ครับ เข้าคน
ลงทะเบียนด้านในนะครับลงทะเบียนด้านในนะครับ
เข้าสามคนแรกนะครับ
จากเจ้าถิ่นบุงค้าครับ
นะครับ เจ้าถิ่นบุงค้ามาตาสีหา
เพิ่นซ้อมทุกมือครับเสร็จนี้เพิ่นซ้อมทุกมือครับเพิ่นเจ้าเพิ่นเลย มาแล้วครับ มาแล้วครับที่หนึ่งผู้หญิงครับอบอที่หนึ่งนะครับ
โอ้อพอผู้หญิงมาแล้ว
อหญิงห้าเคนะครับ
ครับผมที่หนึ่งผู้หญิงครับ
สิบโลเออห้าบาท
อันนี้เพิ่นซ้อมเส้นนี้ประจำครับอ่าเจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพเนาะโอ้เจ้าถิ่นเจ้า
ยี่
มันรู้มุมเหลี่ยมมุมโค้งเนินครับอ่า
ถิ่น
ยี่สิบเจ็ดเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบเจ็ดเมื่อกี้ครับยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้าครับ
ครับ ยี่สิบเจ็ดห้าเก้านะครับอหญิง
กิโลครับที่สองที่หนึ่งครับ ยินดีด้วยครับ
ที่หนึ่งรุ่น โอเวอร์อ สองของ ห้าเค นะครับ
เอ็มศูนย์มาแล้วครับ เอฟ สิบเก้า ที่สองครับผม
เอฟ สิบเก้าที่สองนะครับ
เจ้าที่สอง
ไหนมีหนังยางไหมหนังยางไหม้โอเค
โอ แน่นอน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 
checkpoint ถูกต้องครับ
มาแล้ว
โอ้เก่งมากลูกรับเหรียญครับรับเหรียญ
โรงเรียนใต้อาคารนะครับ
ที่สองรุ่นสิบเก้านะครับ
จันทบุรีครับมาจากจันทบุรีสีเหลือง
เอ็ม ห้าศูนย์
เอฟ ห้าศูนย์เหลืองข้อสุดท้ายครับรับทานนะครับ มาแล้วครับสีเหลืองครับสีเหลืองครับสีเหลืองสีเหลืองนะครับสีเหลือง
เอฟ สิบเก้า
เอฟ สิบเก้าครับ ที่สามครับ ติดไว้เป็นหนังยางนะครับโอเคถูกต้องครับโอ้นครพนมนะครับนี่
โอ้นครพนมรับเหรียญครับ
ลงทะเบียนใต้ถุนอาคารนะครับลงทะเบียนใต้ถุนอาคารนะครับ มาแล้วครับนักเรียนมาแล้วนักเรียน
แล้วโอเวอร์หญิง
เดินโหดป่ะ
ปราบเซียนปราบเซียน
โอ้นี่ระยะมินิโอเวอร์อหญิงนะครับ
สีเขียวครับสีเขียว
เบิ้งอยู่เบิ้งเบิ้งไหนได้ที่ไหนไหนเบิ้งไหนเบิ้งป้ายได้ที่ไหนไหนเออ
โอ้ย
สีเหลืองครับสีเหลือง
โอเวอร์อหนึ่งผู้หญิงนะครับ
ห้ากิโลสีเหลืองครับสีเหลืองสีเขียวครับสีเหลืองสีเขียว
แล้วก็
อุ้ย
แอม
ไล่กันมาเป็นแป้ง ครับผม
ใช่ไหม
อะไร F F สี่ศูนย์พี่ดอง
ครับ เอฟ สี่ศูนย์ที่หนึ่งครับ
แอมได้ไปที่ห้าพอดี
อ่าเป็นอบที่สองครับ
ตัวเล็ก F
เดี๋ยวค่อยเอาให้
เอา
เหรียญครับ
แป้งไหวไหม
F สิบเก้า
ไอ้นั่นน่ะ น้ำน้ำน้ำเอาน้ำเย็น